โอ้ถึงสักทีนะฮะ นี่อะไรครับเนี่ยปาลีฮัทรีสอร์ท ถึงแล้วครับที่พักเราในคืนนี้โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับพี่พร
สวัสดีครับเป็นไงเจอกันอีกรอบนึง
สวัสดีครับพี่พร เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยสวยไหมล่ะคุ้มเลยคุ้มเลย
ไปเดินเที่ยวมาสวยมาก มีสวยสวยกว่านี้อีก
มีมีโอ้โห
เนี่ยที่เนี่ยสวยกว่านี้เขาบอกสวยกว่านี้อีก
ไม่ไม่คนละอารมณ์คนละแบบคนละแบบ
คนละอารมณ์ ปาลีฮัทรีสอร์ทผมเจอแล้วฮะ ที่นี่ครับการตกแต่งเป็นสไตล์ยังไงอะครับพี่พร
การออกแบบเป็นสไตล์ธรรมชาตินิยมสไตล์บอร์เนียวไหม
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเราอย่าไปเรียกบอร์เนียวเลยคนเข้าใจผิด
อืม
คือว่ากระท่อมไม้ไผ่เนี่ยเป็น วิธีการแบบเรือนไทยที่เรียกว่าเรือนเครื่องผูก
เรือนเครื่องผูก
ใช่เรือนเครื่องผูกแต่เผอิญว่าเนื่องจากเราออกแบบให้มันเป็นทรงกลมอะค่ะ
ครับ ครับ
เพื่อให้รับแรงลมทุกด้านนะคะ คือไม่ให้ข้างหนึ่งข้างใดปะทะลมอะค่ะ
อ๋อ ครับแสดงว่ามันต้องมีในเรื่องของแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากอะไรฮะ
มาจากหนังเรื่องปืนใหญ่จอมสลัดนะคะ
ปืนใหญ่จอมสลัดคือถ่ายทำที่นี่
คุณ
หรือเปล่าฮะ
ใช้ตำแหน่งนี้ทำเป็นหนังในฉากเป็นเมืองชาวบ้านหมู่บ้านชาวเล
คือตรงนี้เลยฮะที่ผมที่ผมเคยดูในโรงภาพยนตร์คือจุดนี้แหละฮะโอ้โหมาเยือนแล้ว
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คุ้ม
ใช่ค่ะทีนี้ว่าในในในเรื่องปืนใหญ่จอมสลัดเนี่ย
ฮะ ครับผม
พระเอกคุณอนันดาเอเวอริงแฮมเป็นผู้เล่นเนี่ยนะ
อ๋อ ครับผมครับผม
ชื่อปารี
ปารี
เลยมาเป็นที่มาของชื่อของรีสอร์ทที่นี่ไง
อ๋อ
พระเอกในเรื่องเนี่ยชื่อปารี
ปารี
อ่าเราก็เลยเอาชื่อนั้นมาแล้วเราก็ถามนะ
คือชื่นชอบชื่ออืม
ถามผู้เขียนบทประพันธ์ว่าผู้ปารีนี่ฟัง
ครับ
สบายๆนะมาจากอะไรเอ่ยคุณนนทรีนิมิตบุตรเนี่ยเป็นคนเอาบทภาพยนตร์เนี้ยไปให้คุณวินเลียววาลินเขียน
ครับ
แล้วคุณวินเลียววาลินก็บอกว่าปารีมาจากภาษามาลายูออกเสียงว่าปาลิ
ปาลิ
แปลว่ากระเบนเห็นไหมหลังคาเป็นหางกระเบนเลย
อ๋อ
คือไฮไลท์ของที่นี่อีกนอกเหนือจากกระท่อมแล้วนะคะก็คือสะพานไม้ค่ะ
ครับ สะพานไม้
ค่ะ
ไปเลยครับ นั่งอยู่มุมนี้ก็มองเห็นวิวสวยเหมือนกันนะครับมองย้อนกลับไปที่ปารีฮัทเนี่ยครับ
ไอตัวห้อยๆนี้รู้ไหมคะอะไรเอ่ย
คือคืออะไรครับ
เป็นลูกสำโรงค่ะ
ลูกสำโรง
ลูกสำโรงพอเวลามันแตกแล้วจะเป็นรูปหัวใจค่ะ
อ๋อ
จึงเป็นที่มาของที่เนี่ยค่ะว่าต้องมาแขวนลูกสำโรงกันค่ะ
คืนนี้เนี่ยมันยังไม่มันกำลังแตกใช่ไหมฮะแตกมาเรื่อย
แตกแต่มันมันยังไม่กางออกเดี๋ยวพอแห้งแล้วมันก็กางออกเรื่อยๆ
อันนี้แสดงว่า อันนี้คือแสดงว่านานแล้ว
ใช่
แล้วอย่างลูกสำโรงนี่จะเอามาจากไหนครับ
ที่เกาะสีชังค่ะเป็นต้นสำโรงค่ะ
เราต้องไปเด็ดมาเองหรือยังไงครับ
พอว่ามันแตกแล้วมันก็จะ แก่ก็เก็บมาได้ค่ะ
โอ้โหแสดงว่านี้นานมากแล้วนะฮะเนี่ย เหมือนหิน
อันนี้เขาแหกเขาแขวนหินอันนี้เขาแขวนหิน
โอ้ตกใจนึกว่าเหลือแค่นี้สวยมากแล้วอย่างที่มันเป็นสีชมพูอย่างนั้นนะครับ
<chuckles> ค่ะอันนี้เขาก็พ่นสีใช่ค่ะเราเราเวลาที่ลูกค้ามาที่นี่เราก็จะให้เขาเอาเป็นที่ระลึกแล้วเดินพากันมาแล้วก็มาแขวนเอาไว้ค่ะ
มัน มาทา อืม หลังจากที่เราไปพูดคุยถึงคอนเซปต์นะครับของปาริฮัทรีสอร์ทของเราเรียบร้อยแล้ว
เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยครับพี่โอ้พาชมสวยมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
คราวนี้ครับพี่พรครับเห็นบอกว่าที่นี่มีไฮไลท์เด็ดครับที่หลายๆคนมาที่นี่ต้องมาทานอาหารที่นี่
จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกน้องไปแล้วนะคะว่าที่ปาริฮัทเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ
part หัวใจสำคัญจริงๆคืออาหาร
อืมครับผม
คือว่าเรามาเนี่ยเราต้องมาทานบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็สิ่ง้ที่เราสำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นธรรมชาติด้วย
โอ ครับ ครับผม
อาหารทะเลก็ต้องเป็นของจากเกาะสีชัง
อืม
อย่างผักนี่เราก็ปลูกเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามามาทดลองทานอาหารกันดู
คือ สดๆเลย
ใช่ค่ะอย่างสมมุติว่ามาถึงตรงนี้ใช่ไหมหม้อนี้คือคือหม้อร้อนหม้อเดือดเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างสมมุติจานนี้ค่ะน้อง
ครับนี่
เราจะเป็นอาหารที่แบบ
นี่ครับ
เซตสดให้เห็นเลยว่าความสดคือยังไง
อืม ครับ
แต่ถ้าเราปรุงมาก็อาจจะไม่เห็นความสดนั้นๆแต่สัมผัสได้แต่ว่าอารมณ์ของเราเนี่ยคือให้เห็นเลย
ครับ อืม เราอยากให้เห็น จากสายตาในแว็บแรกที่เราจะทานอาหารเนี่ยโอ้โห่
ใช
ของสดวันนี้ฉันจะได้กินของที่อร่อยสด
แล้วก็ทานสบายสบายไปเรื่อยๆริมทะเล
อืม
แนะนำว่ามีสองจุดที่อยากให้ไปดูเมื่อกี้ประภาคารนะ
ครับ
กับอีกที่หนึ่งก็คือพระพุทธบาทในยามค่ำคืน
สวยเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือขึ้นไปนมัสการพระพุทธบาทเนี่ยเราจะได้เห็นวิวด้านล่างอะค่ะ ที่ชาวบ้านเขาอยู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้ครับก็อาจจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งความสวยงามในช่วงคืนนะฮะชีวิตในไลฟ์ของเกาะสีชัง
ครับ ใช่ก็ฝากว่าถ้าใครจะมาเที่ยวเกาะสีชังก็ ฝากให้คิดถึงปาริฮัทด้วยนะคะ
ครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้
โอเค
พักผ่อนชิวๆไปก่อนนะครับพี่พร
ได้เลยได้เลยแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
โอเค ได้ครับผม
สวัสดีครับ
หลับแล้ว
อ่ะพี่ก็หลับด้วยนะ
หลับเลยฮะ ไหว้พระขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูบรรยากาศนะฮะยามค่ำคืนของเกาะสีชังว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสถานที่ที่จะบอกว่าเป็นสองที่ในประเทศไทยเท่านั้นที่มีสิ่งนี้นะฮะอยากรู้นะฮะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำดื่มสิงห์ บีอิง